สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ พี่ๆที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของ มายด์ฟอร์ดออโต้ นะคะ ทุกช่องทางเลย วันนี้นะคะ ไมค์ก็จะพาพี่ๆมาดูแนวทางการตกแต่งนะคะ รถยนต์ ฟอร์ด เช่นเดิม รถที่อยู่ด้านหลังของไมค์นะคะ ก็จะเป็นตัว Ranger Stormtrak เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ เขาจะมาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า 500 แรงบิดนิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์นะคะ e-shifter นะคะ อัตโนมัติ 10 สปีดด้วยสำหรับตัวนี้ และชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นชุดงานของวิกเตอร์แล้วก็ใส่ล้อแบบล้นๆ ใหญ่ๆ ดูดุดูเท่นะคะ เดี๋ยวมายจะพามาดูทีละชิ้นงานกัน ชุดงานของวิกเตอร์นะคะ จะมาเป็นกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะทำเป็นสีดำเงา แล้วก็มีช่องระบายในห้องเครื่องนะคะ ใส่ในส่วนของตัวไฟ LED 3 จุด แล้วก็นะคะไฟ Daylight ให้ด้วยนะคะ ฝั่งละ 2 ข้างเลย ไฟ Matrix LED นะคะ มีในรุ่นขับ 4 อยู่แล้ว แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวชุดครอบตัวนี้นะคะ เราก็จะใส่คำว่า Ranger สีแดงให้ด้วย มาพร้อมกับตัวชุดกันชนด้านหน้าที่เป็นชุดงานของ Victor นะคะ เอกลักษณ์นะคะ Victor นะคะ ด้านล่างชัดเจนเลย ตัวนี้เราก็จะทำเป็นสี two-tone ในส่วนซุ้มล้อนะคะ ก็จะเป็นชุดงานของเขาก็จะแตกต่างกว่าแบบทุกรุ่นนะคะ เพราะว่าเขาจะมาเป็นตัว C นะคะ C แบบชัดเจนเลยสำหรับคันนี้นะคะเราได้ทำการนะคะ ยกหน้า 2 หลัง 2 พร้อมเปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนก ปรับองศาเพื่อแบบว่าให้สมรรถนะในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะเพราะว่ามุมเลี้ยวมุม camber อะไรต่างๆอ่ะก็คือเขาได้แบบเปลี่ยนไปแล้ว พอเราทำการยกปุ๊บเราต้องมีตัวเนี้ยเพื่อชดเชยเขา และใส่ในส่วนของตัวยางนะคะโตโยไทนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัว RT หน้ายาง 30555 ขอบ 20 ล้อนะคะ ก็จะเป็นของ A Vampire ตัวนี้ก็จะเป็นดำขีบเงิน Offset ลบนะคะ จะอยู่ที่ 24 พี่ๆลองดูนะคะ ตัวนี้ off ลบ 24 ก็จะล้นออกมา นี่ประมาณนี้เลย ก็กำลังดูทรงเมกาเนาะใส่เบ้ารองมือให้นะคะ แล้วก็ในส่วนกาบข้างนะคะ เพิ่มความดุดัน ตัวนี้ก็จะเป็นชุดงานของวิกเตอร์ เพราะคันนี้เราจะแต่งเป็นสีคุมโทนทั้งหมดอยู่แล้ว ในส่วนราวหลังคามาจากโรงงานตัวนี้สามารถปรับได้อยู่แล้ว แล้วก็ sport bar นะคะ เราสามารถปรับได้ถึง 5 ระดับนะคะ อยู่ที่ความต้องการของเราเลยนี่ปรับง่ายใช้งานง่ายมากๆ มาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ LED และเพิ่มเติมก็คือครอบกระบะท้าย FORD ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็สีพื้นนะคะ ที่เป็นสีดำด้าน เพิ่มมิติให้กับด้านหลังก็จะเป็นตัว Ranger อะคริลิกแบบนี้เลย หล่อ เท่ดุ อยากหล่อแบบนี้ อยากเท่แบบนี้นะคะ ต้องจัดที่มายด์ฟอร์ดออโต้นะคะ บอกได้เลยไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมีโครงการกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดนะคะ ก็สามารถโทรหาไมค์หรือว่าแอดมินได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาอยากได้ข้อเสนอแบบไหนนะคะ แจ้งกับเราได้เลยสำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย